สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนจ้า ปกป้อนคือเก่าเนาะค่ะเนาะกับสาวเปิ้ล อยู่ครัวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> วันนี้สาวเปิ้ลมีปลานวลจันทร์พี่น้อง เนาะสาวเปิ้ลจะมาเฮ็ดแบบเมนูทอดมันปลานวลจันทร์เนาะค่ะเนาะนี่นะจ๊ะอันนี้จะเป็นเนื้อปลานวลจันทร์ที่สาวเปิ้ล เตรียมไว้เนาะจ้ะเป็นปลาธรรมชาติเนาะเป็นบ้านเฮานี่เอง ส่วนผสมก็มีหมักถั่วพี่น้องหมักถั่ว พริกแกง เนาะ พริกผัดเผ็ดเนาะพริกผัดเผ็ด ต่อมาก็เป็นใบมะกรูดพี่น้อง เนาะใบมะกรูดแห้งมันแห้งแล้วสาวเปิ้ลจะไปแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วนั้นก็ลงมือทำกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นมะถั่วเนาะจ้ะเนาะ สาวเปิ้ลจะมาหั่นแบบ ชิ้นน้อยๆเนาะ ต้องตัดครึ่งก่อนพี่น้องเพื่อบ่เสียเวลาให้มันรวดเร็วเนาะ เนี่ย เก็บไว้นี่ มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง หั่นเป็นอัน บางๆน้อยๆ
แล้วแต่มักเลยค่ะพี่น้องมักหลายมักน้อยก็ใส่ตามสะดวกตามมักเลยเนาะถั่ว แบบซอยเป็นตอนบางพี่น้อง เวลาไปทอดจังสุกเนาะ
นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดจ้ะพี่น้องเราก็จะมา เอา อันนี้มันออกเนาะครึ่งกลางนี่พี่น้องจิกออก เบิดทุกใบ ออกเลย
มื้อนี้เอาปลาธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า
ปลาในบ่อในคลองเฮานะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิเอาแบบเป็นปลากายเนาะพี่น้องที่ว่า อยู่ใน โลตัสหรือว่า ในบิ๊กซีเนาะจ๊ะเนาะ สาวเปิ้ลก็เอาปลาธรรมชาติเฮาพี่น้องมาปรุงแต่งเป็นอาหารบ้าน พื้นบ้านเนาะจ้ะเนาะ ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ จัดให้เรียงๆแล้วก็มาหั่นเป็น เส้นบางๆ นี่เนาะ
สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะบาดนี้
อันนี้ก็สิเป็น ปลานอนจันทร์ที่สาวเปิ้ลได้ขูดเอาเนื้อมันออกมาเนาะจ้ะนี่ บัดนี้สาวเปิ้ลจะมาปรุงแต่งเป็นอาหารเนาะจ้ะเนาะ มาปรุงกันเลยจ้ะบัดนี้ นี่ก็สิเป็นพริกแกงพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะจ้ะ พริกแกงแล้วพริกผัดเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้าบาดนี้ มาเบิ่งกันเลยจ้า เฮาก็ พริกผัดเผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาคั่นๆเข้ากันเนาะ สาวเปิ้ลเอาถุงยางใส่มือก็มาคั่น คั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง
หั่นจนมันละเอียด ทอดปลานอนจันทร์พี่น้องทอดมันปลานอนจันทร์ ชื่อพี่น้องตั้งชื่อให้ เมนูสาวเปิ้ล บ้านๆนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องเฮาก็นั่นไปเรื่อยๆ
ประมาณ10 นาทีพี่น้อง เราจะมาเบิ่งกันตอนปรุงเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องมาปรุงกันเลยจ้าสาวเปิ้ลสิใส่รสดีพี่น้อง อันนี้ตามสไตล์สาวเปิ้ลเด้อค่ะเด้อใส่บ่ใส่ก็อันนี้สิเป็นน้ำตาลใส่นิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่นิดนึง อ่ะ ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ นิดนึง เนาะปลานี่มันเป็นปลาเนื้อจางพี่น้องบ่เค็มเนาะ รสดี ใส่ลงไป พอจ้ะ เอากลับมา คั่นอีกขั้นหนึ่งจ้ะพี่น้องให้มันทั่ว เขาบ่ใส่เนาะแต่สาวเปิ้ลใส่ <laughs> เนาะจ้ะเฮ็ดกินเอง แนวใดมันแซ่บแนวใดมันนัวก็ปรุงเอาตามรสชาติของเราเองจ้ะพี่น้อง นี่ มาคั่นอีกเทื่อนึงเนาะ เนียนๆเอาจนแบบมันเหนียวๆนุ่มๆพู้นล่ะพี่น้อง นี่เนาะ สาวเปิ้ลเอาถุงยางใส่ มือพี่น้อง ก็มาคั่น มักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาเด้อจ้าเด้อ ตามใจปากเราเองเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ขายเฮ็ดกินเอง เราบ่ต้องเฮ็ดแบบไผพี่น้อง อันนี้เป็น อันนั้น ปลากับปลาธรรมชาติเนาะ ปลานวลจันทร์ เนื้อปลาสดบ่ได้ใส่แป้งบ่ได้ใส่หยังเด้อจ้าเด้ออันนี้สาวเปิ้ลเฮ็ดนี่ เห็นบ่ มันก็สิเด้งขึ้นฟูขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ ฟูขึ้นแล้วเนาะ เหนียว คั่นไปโดนๆพี่น้องจัก10 นาที เนื้อมันก็สิเด้ง แล้วก็ ฟูขึ้นเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้อง สาวเปิ้ลคั่นก็รู้สึกว่า เริ่มฟูพี่น้องเริ่มฟูแล้วก็เริ่ม นุ่ม เห็นบ่พี่น้อง เหนียวนุ่มๆ ทานไปอีกสักพักพี่น้อง
เนื้อปลาอันนี้สาวเปิ้ลบ่ได้บดได้หยังพี่น้องแบบว่าเนื้อมันแบบอันนั้นอยู่แล้วเนาะ ปลานวลจันทร์ เอามาคั้นได้เลยเนาะเราบ่ต้องไปบดเราบ่ต้องไปตำอีหยังอีกพี่น้อง นี่มันก็คล้ายเนื้อมันก็คล้ายๆคือปลา ปลาใต้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ นี่แค่เบิ่งชัดๆพี่น้องเห็นอยู่บ่ เนี่ยโอ้ยนี่เนื้อมันสินุ่มเห็นบ่พี่น้องนี่ได้เห็นได้นี่ ขนาดนี้ยังนุ่มๆเลยนี่ ทานอีกสักพักก่อนพี่น้อง เนี่ยยาวๆเบิ่งยาวๆไปนำกันเลยจ้ะพี่น้องเนื้อนุ่มเลยนางเห็นบ่เด้งๆ นี่ มือสูงใส่ แบบเนาะ นุ่มนะเนื้อเด้งเห็นบ่เห็นบ่คล้ายๆคือแบบลูกชิ้นอะเนื้อเด้ง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาจ้ะพี่น้องจ้าบาดนี้ ถ้าเปิ้นก็ เป็น อันนี้ นั่นพี่น้อง ใบมะกรูดเนาะใส่ลงไปที่สาวเปิ้ลหั่นไว้พี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะ นี่ ใส่ลงไป ไปชิมเบิ่งละพี่น้องรสชาติดี แซ่บหลายพี่น้อง เนาะ ก็สิเป็นถั่วบัดนี้ ถั่วนี่เราเอาลงบ่ต้องคั้นพี่น้องแค่คลุกเคล้าให้มัน เข้ากันก็พอเนาะ คั้นหลายเดี๋ยวมันจะ นั่น นี่จ้า โอ้โหพี่น้อง คั้นอีกสักหน่อย เข้าอีกสักหน่อยนะคะ ถั่วสาวเปิ้ลใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ใส่หลาย เนื้อปลานี่สาวเปิ้ลเอาเนื้อปลาสดๆเลยจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้สดหรอกเนาะ ใส่ตู้ละหลาย มื้อหลายวันแล้วเนาะ แต่ว่าบ่มีแป้งผสมว่าซั่นซะพี่น้อง มีแต่เนื้อปลาล้วนๆเด้อจ้ะนี่ ทานได้ที่แล้ว ไปทอดกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้ นี่เนาะ เด้งดึงเด้งดึงพี่น้อง เนื้อมัน เห็นบ่พี่น้อง ละเอียด ไปจ้า จ้ะพี่น้อง เราจะมาเบิ่งกันว่าน้ำมันร้อนแล้วบ่หรือยังบ่ร้อนสาวเปิ้ลจะเอา อันนี้เป็นกิ่งใบมะขี้หูดเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเบิ่งมันร้อนบ่ ถ้าแบบนี้ถือว่าร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ร้อนแล้ว แล้วก็เตรียมมาทอด ปลานวลจันทร์เราเลยจ้า ที่สาวเปิ้ลได้ คั่นได้หยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่มันสิเป็นเนื้อเด้งๆนุ่มๆนะคะ ยากๆ เด้อพี่น้อง มา ต้องใส่ถุงยางนี่พี่น้อง ฉะนั้นแหละ มันจะติดมือเนาะจ้ะเนาะ เอาก็บี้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  ตามใจเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะจ้ะ ลงไปเลยจ้า ปิดหม้อซะละ นี่ จะประมาณนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ มือจับบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันติดเนาะ เปิ้นก็เฮ็ดแบบนี้เอา บ่อยากไปล้างหลายเทื่อนะ เอาลงไปเลย ค่อยพลิกเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยมันก็สิดำๆ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ตอนนี้มันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ ออกได้พี่น้อง มันก็จะ เห็นบ่พี่น้องมันก็จะโป่งขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าสีมันก็สิสวยงามจ้ะพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆจ้าใส่แพงอ่านไฟแห้งหลายเดี๋ยวมันจะไหม้นะจ๊ะเนาะ เป็นจะใส่ไฟอ่อนๆเป็นไงครับพี่น้อง ฟูขนาดพี่น้องจ้า เนาะ งาม เดี๋ยวจะเปิดทอดอีกสักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอาออกจ้ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้พลิกไปก่อน เนื้อจับคู่เด้งพี่น้องบ่เหี่ยว เห็นบ่คะ เนาะ ได้แล้วจ้า เอามาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาลงไปเนาะค่ะเนาะ จุดนี้ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ฟู แล้วก็บ่เหี่ยวจ้ะพี่น้องจ้ะมันจะเด้งแบบนี้เนาะเนื้อปลา เปิ้นเฮ็ดเองบ่มีแป้งบ่มีหยังปนจ้ะพี่น้อง สีก็งามเนาะค่ะเนาะเหลืองเป็นสีทอง นี่จ้ะพี่น้อง บ่ติดหม้อจ้ะพี่น้องมันจะฟูขึ้นเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เพราะว่าสาวเปิ้ลก็บ่ได้ใส่อิหยังเนาะจ้ะ
ตอนนี้ได้แล้วจ้ะ สีสวย ไฟพอดีพอดีจ้ะพี่น้องถ้าไฟแห้งหลายก็มันก็จะไหม้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไฟต้องพอดี ปักปักปัก ปิดไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าบาดนี้ นี่จ้ะ
นี่จ้าบาดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แน่นๆเด้งๆพี่น้อง บ่เหี่ยวเนาะค่ะเนาะ ถ้าทอดแล้วมัน จะยุบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แต่สับเปิ้นมันบ่ยุบเนาะจ้ะเนี่ยเนื้อปลาสดๆแน่นๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นไดข้างในพี่น้อง เมนูสำหรับมื้อนี้ก็ พอสำนี้นะพี่น้องเนาะ ไว้ไปต่อคลิปกินกันจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเวลามันก็เลยไปหลายเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเมนูนี้ก็ ฝากพี่พักน้องกดไลค์กด love กด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้บ๊ายบายจ้าต่อกันคลิปกินเลยจ้า